สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสามห่วงนะครับ บางปู นิคมอุตสาหกรรมใหม่นะครับ ตอนนี้เวทีสาวน้อยนะครับ รถตั้งเสร็จแล้ว ฟอร์หน้าเสร็จแล้วนะครับ ยิงฟอร์หน้าไปแล้วส่วนหนึ่ง เดี๋ยวมาดูข้างหน้าครับ ก็ฝาก FC นะฮะ พิมพ์ว่าคำว่าตลาดสามห่วงอย่างเดียว สวัสดีครับ เสร็จแล้วฟอร์หน้า เวทีเสร็จหรือยังดูนะครับ ตอนนี้เวทีเสร็จส่วนหนึ่งแล้วนะ ขึ้นนี่แล้วครับวันนี้ ตอนนี้ขึ้นตัวจอ LED ที่เป็นแนวตั้งนะที่ใช้รถเครนยกกันนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นประดับโครงทัศน์ครับ ประดับเสร็จประดับเกือบเสร็จแล้วนิดเดียวยิงผ้านะครับ ฟอร์หน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว บริเวณเป็นพื้นหินคลุกครับ กว้างสมควร กว้างพอสมควรนะครับ มาได้เลย ตอนนี้มันมีหญ้านะฮะ ตอนนี้รถเกรดมาเกรดออก เพื่อให้ FC ได้ เนี่ยครับ กว้างขวางครับ ดันออก เพื่อให้กว้างขวางนะครับ งานเข้าอะไรครับดูนะ เนื่องจากว่าที่มันมีพื้นดินนะครับ มันมีหญ้านะ ไม่ใช่ขออภัยเป็นดินที่มีหญ้า ก็เลยต้องมาเกรดหญ้าออกครับ ใช้รถแมคโครน้อยนะครับ แมคโครน้อยเกรดออก มาดูเวทีครับ วันนี้เราตามมาที่สามห่วงครับ พรุ่งนี้เราจะไปอยู่ที่ ตลาดกิมซ่าครับ ตลาดกิมซ่านะครับ แถวปทุมธานีนะใกล้ห้าง อ้าวทันแน่นอนนะครับขณะนี้แค่เวลาบ่าย 3 โมงเย็น เวทีเสร็จหมดแล้วเหลือกรงทัดเหลือประดับนะครับ แล้วก็เหลือ ชุดไฟนะครับ อากาศไม่ร้อนนะวันนี้เย็นสบาย เนี่ยที่คืองานเข้าครับ ตักกองดินออกนะ แล้วก็เกตออกไป งานเข้าจริงๆตรงนี้เพื่อ ปรับพื้นที่ ให้มีที่มีคนดู ดูได้เยอะๆนะครับ งานงอกขึ้นมา วันนี้โต๊ะเก้าอี้มา2 รถนะครับ มานู่นรถหนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งอยู่นี่ก็มีอีกนะครับนี่ ซึ่งคาดว่าเขาน่าจะมีคนเยอะ ครับ ตัดก็จะเสร็จแล้วนะครับ ที่บังลำโพงเป็นเหล็กก็มาแล้วนะ สวัสดีครับ ถ้าใครกด GPS ตามนั้นมาไม่ถูกหรอก ตามวงเอาใส่ไว้น่ะโอ้โหไปนู่นอีก 3-4 กิโลอ่ะ ถ้าวงของวงอะ GPS ของวงที่อยู่ใน นั่นอ่ะ 3-4 กิโลจากนี่เลยแหละ อ้าว เสร็จแล้วจะนอนได้ไหมล่ะ เที่ยงคืนก็จะลื้อตีหนึ่งลื้อแล้วเที่ยงคืนลื้อวันเนี้ย วันนี้เวทีใกล้แล้วฮะเหลืออีกนิดเดียวฮะจะเสร็จแล้ว ทันอยู่แล้วสบายๆครับ ตอนนี้3 โมงหน่อยๆพี่น้องดูนะฮะมีที่เยอะแยะนะครับเกรดออกไปแล้วครับ งานเข้ามาตรงนี้ เกรดดินออกไปแล้วครับ นู่นนายสุดนู่นแหละครับนู่นน่ะสุดรถนั่นนะครับ บรรจุคนได้หลายพันคนครับเป็น5-6 พันนะครับ มาได้เลย กว้างขวาง ครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงนี้นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเดชด้วยครับ สวัสดีครับ